สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบันทึกรายการค้าในโปรแกรม smartbiz สามหกหก วันที่ ยี่สิบห้า มกราคม ซื้อสินค้าจากบริษัท ซัยโจ เด็นกิ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด คือเครื่องปรับอากาศ สอง เครื่อง เครื่องละ สองหมื่นสองพัน บาท ได้รับใบส่งของใบกำกับภาษี ใบแจ้งหนี้ และทางบริษัทจ้างบริษัท ซัยโจ เด็นกิ อินเตอร์เนชั่นแนล ให้บริการซ่อมเครื่องปรับอากาศเป็นเงิน สี่พัน บาท ได้รับใบส่งของใบแจ้งหนี้ เข้าไปในโปรแกรม smartbiz สามหกหก ค่ะ เลือก Procure to Pay และเลือกซื้อเชื่อออกใบกำกับภาษี ใบส่งของ ใบแจ้งหนี้ค่ะ เพิ่มรายการค่ะ วันที่เอกสาร เปลี่ยนเป็นวันที่ ยี่สิบห้า เดือนหนึ่ง ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า ค่ะ ชื่อผู้จำหน่าย เป็นบริษัท ซันโจ เด็นกิ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัด ชื่อสินค้า เลือกเครื่องปรับอากาศ จำนวน สอง เครื่อง เครื่องละ สองหมื่นสองพัน ค่ะ เพิ่มรายการเป็นค่าซ่อมเครื่องปรับอากาศ จำนวน หนึ่ง ครั้ง ครั้งละ สี่พัน บาท ยอดรวม สี่หมื่นแปดพัน บาท ยอดสุทธิ ห้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบ บาท รวมมูลค่าภาษีแล้วค่ะ บันทึกค่ะ นี่คือรายการซื้อเชื่อ ของบริษัท ซันโจ เด็นกิ อินเตอร์เนชั่นแนล จำกัดค่ะ